ทีนี้เมื่อเรา ดูวงจร ไฟฟ้าแบบ อนุกรมกับขนานไปแล้วนะครับ คราวนี้เรามาดูวิเคราะห์วงจรแบบผสมกันบ้างนะครับ มีรูปแบบวงจรที่มันไม่ไม่แน่นอนนะครับ แล้วแต่เราจะใช้นะครับ ก็คือเราเอา อนุกรมกับขนานมารวมๆกันนะครับ เรียกว่าวงจรแบบผสมนะครับ ซึ่งอันนี้เราก็รวมกันเราก็เรียนกันไปแล้วนะครับ ผมการรวมตัวต้านทาน นะครับ ผมค่าความต้านทานเนี่ยเรารวมกัน ทำยังไงเราดูกันในบทที่สองไปแล้วนะครับ ทีนี้เราจะมาดูในบท ที่สี่เนี่ยเราจะลึกกว่านั้นนะครับ เราก็คือเราจะหา ค่าแรงดันค่ากระแส วิเคราะห์แต่ละตัวนะครับ ผมที่ตกคร่อมแต่ละจุดนะครับ อ่ะเรามาลองทำกันนะครับ ก็คือ ผมเนี่ยจะกำหนดแหล่งจ่ายแล้วก็ตัวต้านทานแต่ละตัวให้นะครับผม ทีนี้ให้เราคิด หาค่า I แต่ละจุดทุกจุดนะครับ เราจะสังเกตนะครับว่าจากที่ผมอธิบายไปนะครับ การอนุกรมกระแสจะเท่ากัน นั่นหมายความว่าเนี่ยตรงนี้มันอนุกรมกัน เท่ากับกระแสจะเท่ากันนะครับ อ่าแล้วก็กระแสเนี่ยที่ไหลผ่านตรงเนี้ยก็ไหลผ่านก้อนเนี้ย ทั้งก้อนเนี่ยจะเท่ากัน เพราะว่าตรงเนี้ย สังเกตนะครับว่าเนี่ยเจ้า อาร์ หนึ่ง เนี่ย กับไอ้ก้อนในทั้งก้อนเนี่ยมันอนุกรมกันนะครับ ในส่วนของแรงดันนะครับ แรงดันถ้าขนานกันจะเท่ากันนะครับ นั่นหมายความว่าแรงดันที่ตกคร่อม เจ้าตัวเนี้ย อาร์ สอง กับ ก้อนเนี้ยจะเท่ากันนะครับ ที่ผมต้องการจะหา นะครับผมก็คือ I แต่ละตัวนะครับ แต่การจะหาได้เนี่ยเราต้องรู้ กระแสรวมทั้งวงจรก่อนนะครับว่ามันเท่าไหร่ การที่เราจะหากระแสรวมทั้งวงจรเนี่ยเราก็ต้องรู้ R รวมทั้งวงจรนะครับ เพราะว่าสูตรเท่ากับ วี ไอ อาร์ เนี่ยถ้าเราย้ายข้างเนี่ย I เท่ากับ V ส่วน R นะครับ V รวมเรารู้แล้ว V รวมคือ สิบสอง แต่ R รวมเรายังไม่รู้นะครับ I รวมที่เราต้องการหา เพราะฉะนั้นเราต้องหา R รวมก่อนนะครับว่าเท่าไหร่ อ่ะก่อนอื่นตามเหมือนบทที่สองเลยครับ อ่ะเราเอา อาร์ สาม อาร์ สี่ มันอนุกรมกันก็เอามาบวกกันก่อนนะครับ เมื่อบวกกันเสร็จปุ๊บได้ค่ามา เราก็ จับมันมาขนานกับเจ้า อาร์ สอง นะครับ R เราก็จะเป็น R รวมของสอง สาม สี่ นะครับ พอขนานกันเสร็จปุ๊บได้ค่านี้ออกมานะครับ ทีนี้เจ้าทั้งหมดเนี้ยมันอนุกรมอยู่กับ อาร์ หนึ่ง แล้วก็จับมันมารวมกัน R รวมก็จะเท่ากับ เอ่ออนุกรมกันก็จะได้ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบแปดจุดเจ็ดหนึ่ง โอห์มนะครับ อ่าเมื่อได้ R รวมปุ๊บเราก็สามารถคิดหา I ได้นะครับผม อ่า I เท่ากับ V ส่วน R นะครับผม I รวมถ้าเราต้องการหา I รวมเราก็ต้องใช้ V รวม R รวมนะครับ แต่ถ้าเราต้องการหาแต่ละจุดเราก็ใช้แค่ของจุดนั้นนะครับ อ่ะ I รวมจะเท่ากับ V รวมก็คือ สิบสอง นะครับ ส่วนด้วย R รวม นะครับ R รวมก็จะมีค่าเท่ากับที่เราคิดเมื่อกี้เมื่อสักครู่นะครับผม กดเครื่องคิดเลขออกมานะครับได้ แปดจุดเก้าหก มิลลิแอมป์นะครับ จากนั้น อ่า จากนั้นนะครับผมเรา จะหา I แต่ละจุดได้เราต้องรู้ V ก่อนนะครับผมว่า V เนี่ย V ที่ตกคร่อมตรงเนี้ยกับตรงเนี้ย มันมันเท่าไหร่นะครับเพราะว่า V ตรงเนี้ยทั้งก้อนเนี่ยมันเท่ากันเพราะฉะนั้นเท่ากับเรามีค่า V แค่สองค่าก็คือค่าที่ตกคร่อมตัวนี้กับค่าที่ตกคร่อมทั้งก้อนนี้นะครับผม เพราะฉะนั้นเรารู้ค่าตรงนี้แล้วค่ากระแสกับแรงดันตรงณตรงนี้แล้วนะครับผม เราก็สามารถนำมาหาค่า V ได้นะครับ อ่าเพราะว่าเนี่ยตรงเนี้ยกระแสมันไหลผ่านตัวนี้ตัวแรกตัวเท่ากับตัวเนี้ยกระแสคือกระแสรวมนะครับ อ่าแทนค่าเข้าไป เท่ากับว่ากระแสค่าแรงดันตรงเนี้ยเท่ากับ สี่จุดสี่แปด โวลต์นะครับ อ่าทีนี้เราก็มาหาค่า V ที่จุดตรงเนี้ยนะครับผมของก้อนเนี้ยว่าเท่ากับเท่าไหร่อันนี้เราก็หาง่ายๆเลยครับเราก็เอา อ่าแหล่งจ่ายลบกับตรงนี้นะครับผมเมื่อเราลบกันปุ๊บเราก็จะได้ไอ้ที่มันตกคร่อมเจ้าตัวนี้อยู่นะครับเพราะว่ามีแค่สองตัวนะครับ อ่า นะครับพอลบออกไปปุ๊บเท่ากับว่า ไอ V ของก้อนเนี้ย เท่ากับ เจ็ดจุดห้าสอง โวลต์นะครับผม อ่าทีนี้เรารู้ V แล้วที่ตกคร่อมไอ้ก้อนนี้แล้ว ทีนี้เราก็มาหา I กันนะครับเพราะว่า V มันเท่ากันถูกไหม อ่าเราก็แค่เปลี่ยนตัว R นะครับอ่ะ เราหา ไอ สองก่อนก็ได้ ไอ สอง เท่ากับ V V มันเท่ากันนะครับผมก็คือ V เจ้านี้ ส่วนด้วย อาร์ สอง นะครับ อ่า คำตอบที่ได้ก็คือ เจ็ดจุดห้าสอง มิลลิแอมป์นะครับที่ตรงนี้ และทีนี้เราต้องการหา ไอ สาม ทำยังไงครับทุกคน I นะครับผมอย่างที่บอกนะครับ I มีไหลเข้าเนี่ย มันจะเท่ากับเนี่ย ไอ สองตัวนี้บวกกันต้องเท่ากับตัวนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าแก้สมการ ต้องการหา ไอ สาม นะครับก็นำ ไอ ที ลบกับ ไอ สอง นะครับ นะ I รวมเท่ากับ เท่ากับอ่า แปดจุดเก้าหก มิลลิแอมป์นะครับ ลบด้วย เจ้าอ่าที่มันตกคร่อม ไอ สอง นะครับ ที่มันตกคร่อม R ตกคร่อม อาร์ สอง นะครับก็คือ เจ็ดจุดห้าสอง มิลลินะครับผมเมื่อลบกันแล้ว นะครับผมถ้ามันเป็นมิลลิเหมือนกันเราไม่จำเป็นต้อง ต้องเอาออกนะครับเราก็เอามาลบกันได้เลยแล้วก็ใส่มิลลิได้เลยนะครับเมื่อลบกันได้เท่ากับ หนึ่งจุดสี่สี่ มิลลิแอมป์นะครับอ่าอันนี้ก็เป็นวิธีคิด อ่าวงจรไฟฟ้าแบบผสมนะครับวิธีการหาค่ากระแสหาค่าแรงดันนะครับผม อ่า เราก็ต้องใช้ความรู้ของอ่าการอนุกรมขนานมาวิเคราะห์ร่วมกันนะครับ เดี๋ยวจะมีการบ้านให้ไปลองทำนะครับผมไม่ยากนะครับอยากให้ลอง ทำ กันนะครับผมได้ไม่ได้ยังไงเราก็ทักเฟซมาคุยกัน นะครับวันนี้ก็มีแค่นี้ครับผมขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่ใน บทที่ห้านะครับผมวันนี้สวัสดีครับ